สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ SweetieG เอส ที เอ็ม กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราอยู่ในเกม The Sushi Spinnery จ้าเรื่องราวซูชิสายพานนั่นเองนะคะ ค่ายเกมนี้เป็นค่ายเกมหนึ่งในดวงใจอย่างเช่นเคยนะ ปกติจะโหลดเกมอะไรแบบนี้เอาไว้ในมือถือแบบเยอะมาก ซื้อทุกเกมอะไรอย่างงี้ พอมันลง Steam ปุ๊บก็เอาสักหน่อยดิ เอาสักหน่อย มันเริ่มต้นเลยนะจ๊ะ อ่า เลือกที่ save อ่า ชื่อร้านอาหารเหรอ ซูชิ อ่า เราเปลี่ยนนะ สุก สุกใดเล่าจะเท่า ซูชิ โอ้โห จับไปดิ อ่า หน้าต่างคำพูดใคร อิโดเมะอะฮะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ <laughs> ฉันจะเป็นผู้ช่วยของท่านเอง ท่านจะทำทุกอย่าง ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยท่าน ถึงแม้ตอนนี้ร้านเรายังเล็กอยู่ แต่เราก็สามารถเป็นร้านซูชิที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นได้ ถ้าเราเพิ่มจำนวนอาหารในเมนูของเรา ถ้าท่านมีคำถามลองเลือกวิธีเล่น จากเมนูระบบ ก่อนอื่นให้ขยายสายพานและเพิ่มจำนวนที่นั่ง เลือกสร้างจากเมนู เลือกสร้างจากเมนูอะค่ะ อันนี้เขาน่าจะสอนเราเล่นก่อนเนาะ เลือกสายพานจากเมนู คืออะไรอะ สิ่ง สิ่งอะไรอะ มัน สวร คืออะไรอะ มันย่อมาจากอะไรอะ งงมากจ้า แต่ตำแหน่งที่ท่านต้องการเริ่มสร้างและลากเพื่อขยายสายพาน ที่น่าจะถูกสร้างขึ้นโดยอัตโนมัติ ท่านควรคิดว่าจะวางร้านอาหารอย่างไรระหว่างที่ท่านสร้างนะคะ อืม อืม เราควรไปทางไหนดีอะ เข้าไปข้างในเหรอ ต้องอย่างนี้ใช่ปะ ลากไปดิ อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหม ลึกไปไหม ลึกไปไหม ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ วาง ที่นั่ง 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 อย่างนี้เหรอ อ๋อ อย่างนี้ก็ได้เหรอ อ่า ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย เออ พอแล้วนี่ พอแล้ว เสร็จแล้ว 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 อ่ะ แล้วไม่มีพ่อครัวจะ จะกินเนี่ย อุ้ย มีลูกค้ามา ลูกค้ามา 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 อันนี้คือเขาเข้าคิวใช่ปะ รับบัตรเหรอ อะไร ตรงนี้อะ คือไงอะ ดูเหมือนฉันจะเป็นลูกค้ารายแรกของท่าน อยากเห็นจังว่าซูชิแบบไหนนะ ที่จะวาง จะวิ่งมาตามสายพาน คนไม่มีที่ไป โอ้ ไม่มีที่ไปหรอ อ่ะ เอาเลยนี่ นั่งเหงาเลยนะเนี่ย แล้วอันนี้ไม่มีพ่อครัวทำไงอะ คุณยิ่งคุณภาพสูงเท่าไหร่ยิ่งค้าลูกค้าจะยิ่งอยู่ในร้านนั้น ไอเทมอะไรอะ <laughs> เออ มันไม่มีไงให้ทำไงวะอ่ะแล้วน้องคนนั้นเขากินอะไรไม่เห็นเขาได้กินอะไรเลย ทำยังไงถึงจะมีพ่อครัวมาเพิ่มมาหรือเราแบบเอาออกได้ปะ อันนี้เราทุบทิ้งไปก่อนเดี๋ยวปะ เหมือนจะยังไม่ได้ใช้หรอก เออ เอาเนี้ยเอาเอาออกไปก่อน เอาออกไปก่อน เออ เพราะว่า เพราะว่าตอนแรกมันสร้างผิดไง ฮะ ซูชิรายวันฉบับใหม่วางขายแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ฉบับปฐมฤกษ์นะ ของซูชิรายวัน แหล่งข้อมูลข่าวและภาพเกี่ยวกับปลาที่สดที่สุดของท่าน เรื่องราวแรกสุดของเราก็คือร้านอาหารสุขใดเราจะเท่าซูชิ ได้เปิดบริการแล้วหลังจากเตรียมตัวมานาน ผู้คนในบริเวณใกล้เคียงต่างหลั่งไหลให้ไปทานอาหารที่ร้านซูชิสายพานร้านใหม่นี้ ดูเหมือนพวกเขาจะอร่อยกับวัตถุดิบที่สดที่สุดของร้าน ในฉบับหน้าเราจะมาเล่าเรื่องของผู้ผู้เล่นหน้าใหม่ในโลกซูชิสายพานรายนี้ให้ท่านฟังต่อไป โอ้โหลูกนี่ลูกค้าหลั่งไหลแล้วนะ หลั่งไหลแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยความนิยมเพิ่มอ่ะ กุ้งกังสลัดอร่อยจังเลยฉันเป็นลูกค้าประจำร้านนี้ดีกว่า <laughs> คนไม่มีที่ไป เยี่ยมมากลูกค้าพอใจกับอาหารของเราเรามีลูกค้าประจำรายใหม่แล้ว จริงปะดิ อาหารที่อร่อยกว่าก็มีโอกาสทำให้ลูกค้าพอใจได้มากกว่าแต่ความชอบส่วนตัวของลูกค้าก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน เออแล้วก็ มันสร้างอะไรอย่างอื่นได้อีกหรอ อันนี้คืออ๋อนี่ไงคนทำซูชิใช่ปะ จุดเตรียมอาหารเหรอ เราควรเพิ่มปะ อาหารที่ผลิตขึ้นที่จุดเตรียมอาหารจะถูกแจกจ่ายไปรอบร้านอาหารด้วยสายพานท่านสามารถหมุนจุดเตรียมอาหารได้ดังนั้นท่านควรหมุนให้เข้ากับรูปร่างของสายพานให้มากที่สุด ตรงนี้เหรอ แต่มันก็ ก็ไม่จำเป็นปะตอนนี้คือยังไหม ตรงนี้ปะล่ะ กดไปดิ เรียบร้อยรอรอรอ โอ้โหโหเขากินกันแบบว่า เสร็จแล้ว เอ้ยมอนี่ ตื่น อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์อะไร นี่เป็นกลางคืนเหอะ และชื่อมาใหม่นะ อุ้ย อ้าวลูกค้าจ่ายค่าซูชิที่พวกเขาทานที่เครื่องคิดเงินแล้วเงินก็จะถูกส่งต่อมาร้านของเรา ถ้าสามารถแนะนำซูชิยอดนิยมเป็นอาหารพิเศษได้เพื่อเตรียมยอดขาย อีโดเมะนะคะอีโดเมะ เห็นเหรียญซูชิที่เพิ่มเข้ามาใหม่ตรงมุมขวาบน ตรงตรงมุมบนขวาของหน้าจอไหมอันนี้หรอ เราต้องใช้ในภายหลัง อันนี้ใช่ไหม น่าจะอันนี้แหละ อุ้ยขาประจำเพิ่มนะคนเนี้ย พร้อมสั่งโอ้โห อ๋อที่นี่คือสุกได้แล้วจะเท่าซูชิใช่ไหมเนี่ยยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ขอใช้ตู้หยอดเหรียญแล้วกลับบ้านก่อนนะสาวน้อย อะไรอ่ะ เนี่ยหรอ ตู้หยอดเหรียญอะไรอะ น้ำดื่มเหรอ อันนี้เหรอ แค่มาเหมือนเหมือนมา survey แล้วเดี๋ยวจะวิ่งกลับไปบอก วิ่งกลับไปบอกที่บ้านแน่นอนว่า แม่แม่แม่ เว้ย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 ใช่อะไร เรามีของมีประโยชน์ขายหลายอย่าง อย่าลืมแวะมานะ ถ้ามีโอกาสลาก่อนพ่อค้าจากตลาด สุซุกิจินะคะ ตอนนี้เราไปตลาดได้แล้ว แค่เลือกซื้อจากเมนู สินค้าที่วางขายจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ดังนั้นท่านจึงควรกลับมาดูบ่อยๆ อุ๊ย เอาน้องคนนั้นเลยไปเลยแม่สาวน้อย วิ่งกลับไปบอกแม่อยู่ คนยังไม่ค่อยเยอะไหม หรือก็เยอะว่าก็นั่งเกือบเต็มเลยนะเนี่ย หิวสุดๆ เยี่ยมเลย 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 แล้วจะมาใหม่ เขาบอกตอนนี้เราไปตลาดแล้วใช่ไหม ซื้อยินดีต้อนรับ เรามีสินค้าชั้นเยี่ยมมากมาย รั้วไม้ไผ่ เคาน์เตอร์ของเล่น พลอย พลอย อุปกรณ์ น้ำเกลือ ผงชา รั้วไม้ไผ่เหรอ ขอบคุณมาก ท่านต้องการสินค้าอื่นอีกไหม เรามีแต่ของดีที่สุดเท่านั้น มีของดีที่สุดเท่านั้น อันนี้ก็อยากได้อะ เคาน์เตอร์ของเล่นอะ เอามาทำอะไรอะ ให้เด็กๆเล่นเหรอ แพงอะ ต้องพันห้าเนี่ย เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ขอบคุณที่อุดหนุนแล้วแวะมาใหม่นะ ไหนอะ ของเราอยู่ไหนอะ อันนี้เหรอ นี่ไง เลื่อนเพื่อตั้งที่ตั้งวางนิ้วของท่านไว้บน เหรอ วางนิ้วเหรอ อันนี้วาง อันนี้ไหม หมุนยังไงหมุน อือ มันต้องกระเถิบมาตรงนี้หรือเปล่า อุ๊ย มัน มัน ตอนนี้ที่นั่งคุณคุณภาพเกินยี่สิบ มีให้บริการแล้ว การทำให้ที่นั่งมีความดึงดูดสูงจะทำให้ที่นั่งอัปเกรด ทำให้ลูกค้าอยากอยู่ในร้านนานขึ้นอีก ท่านสามารถเพิ่มความดึงดูดของที่นั่งได้โดยใช้เทมหรือวางต้นไม้และของตกแต่งอื่นไว้ใกล้ๆ เออ แต่คือมันอยากย้ายไง มัน มันก็ใกล้ไปบ้านเนี้ย อย่าบอกนะว่าต้องทุบอีกแล้วอะ โอ๊ย ไม่อยากทุบอะ ขยับได้ไหมอะ อืม รั้วสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ทำให้บริเวณโดยรอบมีความดึงดูดมากขึ้นนะ คือมัน คือมันแบบ เออ ทุบ ทุบก็ได้ ทุบก็ได้ เออ วางผิดอะแก มันวางยากเหมือนกันนะ มันวางยากอยู่นะ อ๋อ ทุบแล้วมันก็อยู่ในนี้นะ วางใหม่ก็เสียเงินอีกอะ ไม้ประดับ ตรงนี้ไหม เอาเป็นทางเดินเข้ามาอะไรอย่างงี้ เออ เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ วางรั้วไม้ไผ่เหรอ วางตรงไหนดีอะ ฉันไม่รู้จะวางตรงไหนดีอะ อุ๊ย อุ๊ย อันนี้น่ากิน ตอนนี้กำลังติดตามแขกคนนี้ แต่อีกครั้งเพื่อดูรายละเอียด ไม่ใช่ จะดูกุ้ง กุ้ง กุ้ง เออ นี่ไง กุ้งสด อุ้ยหน้ากุ้งมันก็อร่อยนะ มันแบบหวานหวานมันมันแบบละลายในปากอะ เอออยากกินเลย อันนี้ร้านเรามันมีวันปิดปะนี่เที่ยงคืนแล้วปะเนี่ย ปิดไปเนี่ย ปิดร้านปะเนี่ย หรือรอลูกค้าไปหมดก่อน นี่ไงสิ้นสุดฤดูแล้ว เราขายซูชิได้ทั้งหมดสิบเจ็ดจาน คิดเป็นเงินเจ็ดสิบสองจีโอ้โห เจ็ดสิบสองจีเองเหรอ ตอนนี้ร้านจะปิดบริการ และฤดูจะเปลี่ยนเป็นฤดูร้อน ฮะ ขายมาตั้งนานขายได้แค่สิบเจ็ดจานเหรอ วัตถุดิบในฤดูกาลจะเปลี่ยนไปด้วย ดังนั้นให้ท่านเลือกอาหารพิเศษจากเมนูบริหารนะคะ เมนูบริหารพิเศษ ท่านสามารถเลือกอาหารพิเศษได้สูงสุดสองอย่าง เชฟของท่านให้ความสำคัญกับอาหารพิเศษสูงกว่าปกติ ควรสร้างความสมดุลระหว่างกำไรกับความพอใจของลูกค้า อันไหนอะไม่มีน้ำส้มด้วย เอาเอากุ้งสดแต่ว่า อันนี้ชอบนี่ส่วนตัวส่วนตัว กับอีกอันนึงก็เอาน้ำส้มไหมน้ำส้ม เออ อันนี้อาหารพิเศษที่แนะนำเสร็จแล้ว กลับจ้าตอนนี้กำหนดอาหารพิเศษแล้ว มาดูกันว่าลูกค้าของเราจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ก็เมื่อกี้เขาวาร์ปหายลงไปจากนี่เด้งขึ้นมาอีกแล้ว ไปกันเถอะ ไปไหนล่ะ เพิ่งถึงเลยล่ะ ซูชิรายวันฉบับใหม่วางขายแล้ว ข่าวดีสำหรับเจ้าของนะคะ ร้านซูชิสายพานมาแล้ว เจ้าพ่อซูชิในตำนาน บาเทโลซูจาน อายุ แปดสิบสอง ปี ยินดีเผยเคล็ดลับความสำเร็จของเขา ลูกค้าจะจ่ายเงินจำนวนมาก เพื่อซูชิแบบที่พวกเขาชอบที่สุด โดยเฉพาะเด็กๆจะชอบไข่หวาน ส่วนผู้ใหญ่จะชอบถั่วแดงบด แน่นอนว่าร้านอาหารเหล่านี้ต้องรสชาติดีด้วย ตอนนี้ท่านก็รู้แล้วนี่ บางที ร้านอาหารของท่านควรลองเสิร์ฟอาหารพวกนี้เป็นเมนูพิเศษนะ อ่า มาบอกอะไรตอนนี้ล่ะ ไม่มีเลยต้องไข่หวานเหรอ เปลี่ยนก็ได้ <laughs> อ่า ไข่หวานกับน้ำส้ม แต่ถั่วแดงบดเนี่ยไม่มีไง สร้างอ่ะ อันนี้มัน อันนี้มัน อันนี้คืออะไร สามร้อย มันคือ มันคือตู้ของเล่นเหรอ ถ้าเราวางเรียงตรงนี้เลยได้ไหม วางเลย เออ ติดตั้งอุปกรณ์แล้วจะได้รายได้เสริมเมื่อลูกค้าใช้งานอุปกรณ์นี้ อุปกรณ์จะเพิ่มชื่อเสียงของร้านได้ แต่อย่าลืมว่าท่านต้องจ่ายค่าบำรุงรักษาด้วยนะ ได้เลย ได้เลย อันไหนนะ สิ่งก่อสร้าง เออ เนี่ยสลัดบาร์ บางทีลูกค้าบางคนก็อยากจะชอบ อัดแบบอยากจะชอบอะ ลูกค้าบางคนก็อยากกินสลัดบาร์หรือเปล่าเธอ ตรงนั้นเลยเหรอ เออ ลองตรงนี้ก็ได้ น่าจะย้ายได้เนอะ เออ ปองแปง ปงแปงปงแปงปงแปง ปงแปงปงแปงซูชิรายวันฉบับใหม่วางขายแล้ว ลือกันว่าสุกได้แล้วจะเท่าซูชิมีอุปกรณ์ใหม่ตู้กดของเล่นแล้วนักศึกษามหาวิทยาลัยแถวนั้นที่ได้ยินข่าวทางนี้เรื่องนี้ทางโทรทัศน์บอกว่าเขาจะแวะมาดูตู้กดของเล่นระหว่างทางกลับบ้านก็ได้ดูเหมือนว่าการเพิ่มอุปกรณ์ใหม่คือวิธีการที่ดีในการดึงดูดลูกค้าเข้าร้าน ลือกันว่าสุกได้แล้วจะเท่าซูชิมีอุปกรณ์ใหม่ตู้กดเลยเอาเป็นซ้ำซ้ำ <laughs> จริงดิตู้คาชาปองเนี่ยหรอ วัยรุ่นชอบใช่ไหม ความนิยมเพิ่มห้าแล้วนะ เออมีสลัดบาร์เด้อ สาวน้อยเป็นก็เป็นขาประจำแล้วนะสาวน้อยอะ บอสคะตอนนี้ร้านของเราตั้งตัวได้แล้วและควรลองคิดค้นอาหารใหม่ๆนะคะอุปกรณ์ครัวทดสอบที่ฉันซื้อมา ที่ฉันสั่งซื้อมาถึงแล้วเราติดตั้งอะไรดีไหมคะ ฮะ ตอนนี้ท่านสามารถติดตั้งครัวทดสอบ ครัวทดสอบ อันนี้หรอเท่าไหร่อ่ะสองร้อยห้าสิบก็ได้อยู่ได้อยู่แปลว่า ก็ต้องได้สิ เอาตรงนี้ไหมผ่าปลาโชว์แน่เลยอ่ะตั้งตรงนี้เลย ฉันมาเพื่อใช้ตู้กดของเล่นแต่ซูชิดูน่ากินจังขอชิมสักหน่อยฉันไม่ได้ทานอะไรมาตั้งแต่เช้าแล้วหวังว่าคงอร่อยนะฮะนี่มันเจ็ดโมงครึ่งแต่บอกว่าไม่ได้ทานอะไรมาตั้งแต่เช้าเช้าของคุณพี่คือเท่าไหร่คะ ดูเหมือนอุปกรณ์ในร้านของเราจะเริ่มดึงดูดลูกค้าแล้วเราควรเพิ่มของตกแต่งเพื่อดึงดูดลูกค้าให้มากกว่านี้อีก ฮะ <laughs> ของตกแต่งค่ะ อันนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม ตั้งดิเออเอาตรงนี้อีกสักที่นึง เออ เออ เอ้ยนั่นไงมีคนมากินสลัดบาร์จริงๆด้วยนะครัวทดสอบพร้อมใช้งานแล้วการคิดค้นอาหารใหม่นั้นเราต้องใช้เชฟฉันจะขอให้เพื่อนของฉันช่วยเรา สวัสดีค่ะฉันจะพยายามให้เต็มที่เพื่อสร้างซูชิที่อร่อยที่สุดที่ท่านเคยชิมมาเลยนะ โมโมเอะคิตากาวะนะคะวิหัวโชชีชมพูด้วย ตอนนี้เราพร้อมคิดค้นอาหารใหม่แล้วจากเมนูให้เลือกอาหารและคิดค้นอาหารใหม่ ตรงนี้ คิดค้นอาหารจานใหม่เด้ ขั้นแรกให้เลือกประเภทซูชิที่ต้องการคิดค้นวัตถุดิบที่ที่เลือกใช้ได้จะแตกต่างไปตามรูปร่างที่เลือก อืม นิกินิกิริคุซูชินิกิริซูชิซูชิแบบดั้งเดิมอร่อยกับรสชาติและรสสัมผัสของวัตถุดิบ เลือกฐานที่มีอยู่มีอยู่สอง กุ้งกังมากี้นะคะใช้กับหน้าซูชิที่ล้วนให้และไม่สามารถทำซูชิชนิดอื่นได้ เอาอุ้ยมากิซูชิหรอซูชิห่อสาหร่ายสีสันสดใส และรสชาติเยี่ยมส่วนใหญ่ก็ทำกำไรดีมากๆเฮ้ยเอาอันนี้ไหมอะ เอามากิซูชิดีกว่าเหมือนร้านเรายังไม่ค่อยมีเลยอะเลือกอันนี้เลย ตอนนี้ท่านกำลังจะคิดค้นอาหารชนิดใหม่ขั้นแรกให้เลือกซูชิที่ท่านต้องการใช้เป็นฐาน อ่ ไข่หวานมากิคำเปียวมากิแตงกวา <laughs> แตงมากิตลกอ่ะเป็นดุนๆแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอาไข่หวานกันก็ได้นะ ต้นทุนมันไม่แพงไงรสชาติมันก็ไม่ได้แย่อะไรอย่างงี้ราคาขายก็อาจจะไม่ได้สูงเท่า เท่าคนอื่นแต่ก็อันนี้แหละเลือก ขั้นสุดท้ายเลือกเชฟที่ท่านอยากให้เป็นคนทำอาหารชนิดใหม่แล้วขั้นตอนการคิดค้นก็จะเริ่มต้นขึ้นนะคะ เอ่อก็มีอยู่คนเดียวใช่ปะล่ะ <laughs> ก็ต้องคนนี้ไหมเริ่มจ้ะปล่อยให้เป็นหน้าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองฉันจะคิดค้นซูชิที่ดีที่สุดที่ท่านเคยทานโรย มาเมเอะคิตากาวะเฮ้ยมาแล้วอยู่ดีก็เด้งบุ๋งขึ้นมาเลยเนี่ย เรากำลังเตรียมซูชิอันใหม่ให้เรานะคะ ไปดูดิไปดูดิอันอื่นเป็นยังไงบ้างอะค่ะประจำอุ๊ยอันนี้คือขาประจำแล้วเหรออุ๊ยเสมียนเนอะ เขากินสลัดบาร์กันใหญ่เลยอะเราควรเพิ่มสลัดบาร์ปะ มันสร้างเงินให้เราได้ไหมเนี่ยทำกำลงกำไรเอาต่อตรงนี้ไปเลยปะเออตรงนี้ไปเลยตรงนี้ไปเลย เอาอีกที่ไหมอีกที่ปะพอก่อนสองอันพอ โอเคตุ้มตุ้มตำตำตุ้มตุ้มตำตำปงปงปงเปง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 เปงเราอยากสร้างอย่างอื่นอีกอ่ะ อันนี้หรอ อันนี้สร้างตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ได้หรือไม่ ไกลไปปะไกลหรอกไว้ตรงนี้เลย สร้างไปโอ้โหเงินเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบอะสร้างเก่ง ทำยังไงดีอยากสร้างอุ๊ยฐานของต้นแบบเกือบเสร็จแล้วถัดไปเราไปตลาดเพื่อหาวัตถุดิบดีๆกันเถอะยิ่งเชฟมีไหวพริบสูงและใช้เหรียญซูชิไปมากท่านก็ยิ่งได้วัตถุดิบที่ดีขึ้นเท่านั้น ตกลงไปเลยโมโมเอะคิตากาวะ ฉันทำคอนเทนต์ไม่ใช่คอนเทนต์ฉันทำคอนแทคเลนส์อันใหม่มาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ยต้องเลือกวัตถุดิบชั้นเยี่ยมให้ได้แน่นอน ฮะ <laughs> มันไม่ง่ายเลยนะรู้ไหม เหรียญซูชิที่ใช้ไปฮะ คุณภาพอาจไม่ดีนะ มันต้องเท่าไหร่มันต้องเท่าไหร่ หมดเลยเหรอฉันควรจะหาของดีๆ เอาเอาเอากลางๆก่อนกลางๆไหมกลางๆอ่าอ่าประมาณนี้อ่าอ่าอ่านี้เท่านี้เท่านี้ กำลังเลือกไข่หวานอยู่นะจ๊ะ ยี่สิบสามเต็ม ดูดิ มันคืออะไรอะมันคือค่าอะไรอะ โอ้ มันพังหมดฮะ การประเมินสามสิบแต้มมันพังหมดเลยทำไมอ่ะมันจะเกิดขึ้นกับทุกคนที่ไม่ทุกคนไม่ช้าก็เร็วแต่ฉันจะใช้ระหว่างขั้นการเตรียมพร้อมกันแล้วกันฮะ คือไงวัตถุดิบมันมันบงใช่ไหม มันไม่รอดใช่ไหมจ๊ะ ไม่นะ ร้านฉันจะเจ๊งไม่ได้นะคุณเทอร์ฮาร์ สวัสดีฉันมาจากสมาคมซูชิแห่งชาติ เป้าหมายของเราคือการประชาสัมพันธ์ซูชิไปทั่วโลก และพัฒนาเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมนี้ เพื่อเป้าหมายนี้เราจะตรวจสอบร้านซูชิทั่วประเทศและทำการจัดอันดับทุกๆหกเดือน ตอนนี้เราลงทะเบียนสุขใดเล่าจะเท่าซูชิไว้ในฐานข้อมูลของเราแล้ว ร้านนี้ต้องไปได้สวยอย่างแน่นอน จะประกาศผลการจัดอันดับครั้งถัดไปในเดือนหน้าขอให้โชคดี ตอนนี้เรามีฐานของต้นแบบของเราแล้ว ถ้าแต่ถ้าอยากให้อร่อยกว่านี้ลองเพิ่มวัตถุดิบลงไปดีกว่า เพิ่มวัตถุดิบหรอ มันไม่มีอะไรไหมหรอ ได้หรอ อืม กุ้งกับแตงกวา แม่แตง แม่แตง แตง แตงเลยใส่แตง ดำเนินการ เกือบเสร็จแล้ว ฉันจะคอยดูว่าอาหารใหม่จานนี้จะออกมาเป็นยังไง อ้าว เธอเป็นคนทำไม่ใช่หรอ เธอต้องรู้สิ ตอนนี้ต้นแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มทดลองชิมเพื่อดูว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร เงียบ เงียบเงียบเงียบ สีนี้ช่างงดงาม ว้าว ไข่หวานอร่อยจัง <laughs> แตงไข่หวาน รสชาติสามเองเหรอ ราคาเจ็ดอ่ะ <laughs> มันดีปะเนี่ย บันทึกนะ บันทึก บันทึกไว้ดิ แตงไข่หวาน อาหารจานใหม่เสร็จแล้ว หากต้องการให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกบนสายพานให้เลือกเป็นอาหารพิเศษ เฮ้ย อาหารพิเศษเหรอ นี่ อาหารพิเศษ ไข่หวานธรรมดาไม่แล้ว แตงไข่หวานมาแล้วจ้า จัดไปดี ตอนนี้ลูกค้าเราก็เยอะอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป อือหือ มากันไม่หยุดไม่หย่อน มันอัปเกรดอะไรได้วะ ลูกค้าจ่ายเงินที่นี่อาจได้รับเหรียญซูชิขึ้นอยู่กับอาหาร ว้าว ถ้าอาหารอร่อยก็คือให้ทิปงี้ใช่ไหม ซูชิรายวันฉบับใหม่วางขายแล้ว สุขได้เล่าจะเท่าซูชิ มีอาหารใหม่ในเมนูแล้ว แตงไข่หวาน นักศึกษาลูกค้าคนแรกที่ลองทานบอกว่ารสชาติกลมกล่อมหวานมัน แต่ก็รสไม่จัดจนเกินไปและยังทำให้อารมณ์ดีอีกด้วย เรารู้มาว่าการคิดค้นอาหารใหม่มักจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเมื่อใช้วัตถุดิบที่อยู่ในฤดูกาลของมัน เราอยากรู้ว่าสุขใดเล่าจะเท่าซูชิ จะมีอาหารอะไรใหม่มาให้เราชิมอีก รอติดตามตอนต่อไป ชื่อเสียงสูง ชื่อเสียงเพิ่มสูงเสียดฟ้าหลังจากร้านอาหารของเราได้ลงนิตยสาร ทุกคนคะ เราจะบริหารร้านนี้ให้รุ่งเรืองได้ไหม มันจะรุ่งหรือมันจะร่วง ตอนนี้ถึงวันหยุดฤดูร้อนแล้ว ธุรกิจร้านอาหารกำลังไปได้สวย ลูกค้าเข้ามาเป็นจำนวนมาก ซูชิรายวันฉบับใหม่วางขายแล้ว เราเพิ่งได้ข่าวมาว่าสุขใดเล่าจะเท่าซูชิเพิ่งต้อนรับลูกค้ารายที่ ห้าสิบ ของร้านจากการสัมภาษณ์พิเศษ ลูกค้ากล่าวว่าขอบคุณมาก ดีใจจริงๆที่ได้มา ร้านนี้ในวันพิเศษเช่นนี้จะทานให้เต็มที่ ไอจะทานให้เต็มอิ่มไปเลย เราคาดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของฐานลูกค้าที่จงรักภักดีและมีขนาดใหญ่ของสุขใดเล่าจะเท่าซูชิ วู้ ร้านเราเริ่มดังแล้วเหรอ เว้ย เพิ่งมีการประกาศอันดับซูชิแห่งชาติล่าสุดมาดูกันว่าร้านเราทำได้ดีแค่ไหน อาหาร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบ อันนี้บริกรบริการนะคะ อุปกรณ์ที่นั่ง สุกได้เราจะเท่าซูชิได้อันดับที่รวมแล้ว สองร้อยสิบเจ็ด คะแนนแล้ว ได้หนึ่งดาวเหรอ ท่านสามารถดูผลประเมินอย่างละเอียดได้ในหน้าจอถัดไป แต่เลือกแต่ละรายการเพื่อดูรายละเอียด เนี้ยเหรอ กุ้งกังแตงกวา อันนี้คืออาหารที่ที่ได้อันดับที่ดีที่สุดเหรอ อาหารที่ดี อาหารที่มีคุณภาพรวมสูงสุดจะถูกเลือกและได้รับคะแนน ลองคิดค้นอาหารที่ดีคะแนนรสรสชาติ ลองคิดค้นอาหารที่มีคะแนนรสชาติเนื้อสัมผัสกลิ่นและสีสูงทุกอย่าง โอ้โห มันจะไปคิดค้นกับอะไรวะ อันนี้พนักงาน เอ่อ ที่ได้คะแนนเยอะที่สุดเหรอ โมโมเอะคิตากาวะเว้ย จริงดิ <laughs> อุปกรณ์ตู้หยอดเหรียญแล้วก็ตู้กดของเล่นนะคะ ได้อุปกรณ์ที่เอ็ดได้คะแนนที่สูงสุดนะ ที่นั่งก็สายพานก็เออประมาณนี้แหละ ได้รับ เราได้รับ หนึ่งพัน จี หนึ่งพันสามร้อย จี เป็นเงินรางวัลจากสมาคมซูชิ อุ้ยแกมันต่อชีวิตได้อีกเยอะเลย สวัสดี ขอบคุณสำหรับความพยายามของท่าน ยินดีด้วยที่ท่านได้ดาวแรกมาแล้ว นึกอยู่แล้วว่าท่านต้องทำได้ ฉันนำรางวัลพิเศษมาด้วยหวังว่าจะมีประโยชน์นะ นอกจากด้านอาหารแล้วท่านจะได้คะแนนในด้านอุปกรณ์คุณภาพที่นั่งและบริการของท่าน ท่านสามารถเพิ่มคะแนนให้สูงสุดได้โดยการใช้ไอเทมหรือของตกแต่ง และเจอกันใหม่นะจ๊ะ ตัวแทนสมาคมนะคะวิตอนนี้ท่านมีทรัพย์สินใหม่นะคะ ลู่วิ่งไฟฟ้า ลู่วิ่งไฟฟ้าหรอ ลายที่ใช้อยู่มันไม่ไฟฟ้าหรอ งงนะ อุ้ยอุ้ยทุกคนดิ เยอะมาก อุ้ยร้านเราดังใหญ่แล้วอะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ใครอยากอะไรยังไงก็อยากให้พูดคุยกัน อยากให้เข้ามาคุยกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่อง Sweetie G S T M ของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เจอกัน บ๊ายบาย